วันนี้ก็คืออากาศร้อนมากๆค่ะทุกคน ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศ ถ้าเกิดว่าถ่ายข้างนอกคือแบบร้อนไม่ไหวร้อนเกินทุกคนค่ะ ก็เลยขอถ่ายในบ้านละกันนะวันนี้วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรเอ่ย ทำเป็นสุกี้ไข่ก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเราขี้เกียจออกไปข้างนอก มันร้อนแห้งแห้งทุกคน แต่ว่าก็อยากก็หิวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมาทำนี่จ้ะสุกี้ไข่แบบง่ายๆเลยนะทุกคน อันดับแรกเราจะใส่นี้ลงไปเลย ว้ายร้อนจังเลยอ่ะ ถ้าเกิดสิใส่เก็บผักเก็บหญ้าน้ำมูนี่ล่ะใส่โลดค่ะทุกคนไม่ต้องยากเนาะ เดี๋ยวนะ แล้วก็จะใส่ผักลงไปนี่ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ น้ำเดือดมากแล้ว น้ำซุปพอใส่แค่นี้พอ <laughs> มันหอนเลยเสะเดิดเลยเมื่อกี้อ่ะ น้ำซุปใส่แค่นี้พอ ผักก็ประมาณใส่ตามใจชอบนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดด้วย เห็ดกับประมาณ 3,000 ปีที่แล้วนะคะ ใส่ลงไป นี่ประมาณนี้ ใส่ทุกอย่างลงไปรวมกัน เดี๋ยวใส่นี่ให้มันหอมๆก่อนนิดนึง นี่ทำแบบกินง่ายๆ เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย เก๋ๆเก๋ๆไปเลย อันนี้เรามีเส้น เส้นนี้เท่ากับเหลือแต่แต่มือพุ่นละเดี๋ยวเห็ดเหนียงก็ เห็ดอย่างสักอย่าง จำไม่ได้แล้วล่ะ ลืม <laughs> มาวันนี้เราจะใส่ไข่ไก่3ลูก 3 ฟองนะคะทุกคน ทำแบบง่ายๆ แต่ว่าเครื่องถึงเกิน <laughs> ง่ายอยู่แต่ว่าเครื่องถึงนะ เอาจริงๆ นี่ถ้าติดต่อไข่ใส่แบบนี้ก่อน เดี๋ยวล้างมือก่อนนิดนึง ลืมอย่างบอ ใส่เส้นก่อน ลืมใส่เส้น เพราะว่าไข่เขาจะเอาแบบว่าไม่ต้องสุกแห้ง ใส่เส้นตัวนี้ เส้นก็จะเป็นเส้นแก้วอ่ะทุกคน เส้นแก้วที่แบบว่าเป็นเส้นน้อยๆอย่างเงี้ย ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ทีนี้ก็จะตามด้วยไข่ ไข่ข้าวสีใส่แล้วข้าวกับสีบรอกโคเล่เด้ ข้าวสีใส่ลงไปแล้วข้าวกับสีทิ้งไปเลย แล้วก็ไม่ต้องกิน <laughs> กินสิ บ้าบอ ไม่กินได้ไงแล้ว นี่กะสิโคเล่นิดนึง แบบค้างๆอ้อมๆ อย่างประมาณนี้ รอสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะมาเตรียมแนวใส่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำซิ่มแจ่วของเรา <laughs> พูดแบบนี้เพื่ออะไร ถ้าสีเทราดบอหรือว่าถ้าสี อันนี้เขาเทราดเลยเนาะ โอเค ได้เลย ตามใจเธอเลยนะ อุบลรัตน์ แล้วแต่เธอจะทำอะไรเลย มาสุกแล้ว อุ๊ย นั่น ไข่แตกจ้อย ทุกคนมาดูใกล้ๆหน่อยเธอ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบว่าประมาณนี้ สุกี้ไข่ มีแต่ไข่ล้วนๆ บ่ใส่หมู บ่ใส่หยังนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดเตาได้ ปิด นี่เรียบร้อย ถอดปลั๊กบ่
ถอด <laughs> ต้องถอดปลั๊ก
ถอดเนาะ ขออนุญาต ขออนุญาต นี่ค่ะ มาถอยออก ของเธอถอยออก วันนี้ฉันสิมาเท เทเลยเด้ สวยสิหน่อยบ่หือ บ่หน่อยหรอกเนาะ หน่อยบ่ว่าเด้อจ้ะ
มากินได้หมอรส
บ่กินดอกมันห่อนตัว เดี๋ยวมาบักอย่างดีแหม นี่มันไม่ชอบน้ำเยอะอะทุกคนเฮาก็สิแบบว่าเป่งน้ำออก <laughs> เป่งใส่คำว่าเป่งดิโอ้ใส่ลงไปโหลด ว้าว
อืม น้ำหลายโพด
เดี๋ยวจะเอาออกอยู่นี่เด้ตักออกก็ได้ เพราะว่า ขี้คร้านตักมันเสียเวลาแหมก็เลยแบบว่าจังซี่ไปเลยแล้วมาตักออกในถ้วยเอามีค่าเท่ากัน งงบ่เฮ็ดแบบนี้เพื่ออิหยัง <laughs> งงไหมเธอ
เพิ่มขั้นตอนดิ
ใช่เพิ่มขั้นตอนให้คลิปมันยาวๆแหน่จักหน่อย <laughs> นี่เดี๋ยวนะบ่มักน้ำหลายค่ะเอาน้ำออกอีกเอาออกเยอะๆแบบชอบแบบว่า น้ำน้อยๆใส่น้ำจิ้มหลายๆอย่างประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็มันก็จะแบบได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมแบบว่า ชิมแบบเดี๋ยวนั่งไกลๆก่อน ขออนุญาตชิมแบบว่าสื่อๆก่อนนะทุกคนนะชิมน้ำก่อน
จางแน่นอน
พอดี
แต่
ใช่เดี๋ยวเราจะใส่น้ำจิ้ม อันนี้ น้ำจิ้มนี่ก็ซื้อสำเร็จค่ะไม่มีอะไรเยอะเลย หวดลงไป เราชอบน้ำจิ้มเยอะนะทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่ค่ะ โคเลก่อน ว้าว ก็สิมีแบบว่าทุกอย่างไข่เคยต่างๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะกับข้าวแลงของเฮามื้อนี้แค่นี้เลยจริงๆไปค่ะ